ยินดีต้อนรับสู่ฉลาดในวัยชราช่องที่ห่วงใยและเข้าใจผู้สูงวัยในทุกย่างก้าวของชีวิตวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับผลไม้ที่ดูธรรมดาแต่แฝงด้วยพลังมหาศาลนั่นก็คือ ลูกพรุน หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าบ๊วยฝรั่ง คุณอาจเคยทานลูกพรุนมาแล้วบ้างแต่รู้หรือไม่ว่าผลไม้เล็กๆชนิดนี้ มีคุณประโยชน์มากมาย ทั้งช่วยบำรุงกระดูกเสริมใยอาหาร ให้ระบบย่อย และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้สมองปลอดโปร่งอารมณ์ดีขึ้นได้ด้วยนี่ไม่ใช่แค่ของว่างธรรมดาแต่คือของขวัญจากธรรมชาติสำหรับผู้สูงอายุทุกคน เราจะพาไปดูกันว่าลูกพรุนจะช่วยให้ชีวิตของคุณเบาขึ้นอย่างไร ตั้งแต่การลดน้ำตาลในเลือดตอนเช้าเพิ่มพลังงานให้ร่างกายไปจนถึงสร้างสายสัมพันธ์กับลูกหลานผ่านกิจกรรมเล็กๆอย่างการเตรียมผลไม้ด้วยกันที่สำคัญที่สุดคือคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่แค่การเพิ่มลูกพรุนหนึ่งสองลูกในของว่างประจำวันก็เพียงพอให้ร่างกายได้ฟื้นฟูและหัวใจก็ได้รอยยิ้ม ถ้าคุณเคยรู้สึกเหนื่อยเพลียหรือไม่มีแรงลุกจากเตียงในตอนเช้าวิดีโอนี้อาจเป็นคำตอบเล็กๆที่สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ให้กับสุขภาพและความสุขของคุณมาร่วมค้นพบเคล็ดลับจากธรรมชาติที่ทั้งอร่อยอ่อนโยนและเข้าใจร่างกายของเราที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัย บางทีคุณอาจไม่รู้ตัวแต่มันอาจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคุณได้เพราะผลไม้หวานอย่างเมลอนมักถูกมองว่าจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นผู้ป่วยเบาหวานหลายคนจึงถูกแนะนำให้หลีกเลี่ยงอย่างไรก็ตามการทดสอบพื้นฐานและประสบการณ์จริงกลับแสดงผลตรงกันข้ามความสามารถตามธรรมชาติของเมลอนที่มีน้ำและเส้นใยสูงพร้อมน้ำตาลในปริมาณพอดีคือกุญแจสำคัญเมื่อนำมาบริโภคอย่างถูกวิธีเมลอนจึงกลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งมากกว่าจะเป็นภัยเมลอนที่มีน้ำมากและแคลอรี่ต่ำเช่นเมลอนฮันนี่ดิวและแคนตาลูปกล่าวคือช่วยให้คุณรู้สึกอีก มอโดยไม่ทำให้ร่างกายต้องทำงานหนักเกินไป ก่อนเริ่มขอทราบว่าคุณมาจากที่ไหนวันนี้ หากมีคำถามสามารถถามได้เลยและฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างอย่าลืมกดติดตามช่องและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคำแนะนำสุขภาพดีๆจากซีนีเฮลผมอยากรู้ว่าคุณดูอยู่กับผมหรือเปล่าหากคลิปนี้โดนใจให้พิมพ์หนึ่งในคอมเมนต์ถ้าไม่ใช่พิมพ์ศูนย์น้ำที่เพิ่มขึ้นนี้ยังช่วยลดบวมตามข้อหรือขาได้ หากคุณเคยมีอาการเจ็บปวดนั้นผลไม้ที่มีน้ำมากช่วยบำรุงไตและขจัดสารตกค้าง ผมได้พูดคุยกับผู้สูงอายุมากมายที่บอกว่าตื่นมาแล้วมือหรือข้อเท้าบวมคุณเคยเป็นแบบนั้นไหมการเพิ่มเมลอนในมื้อเช้าของคุณอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่ส่งผลใหญ่ลองกินเมลอนเย็นๆสักถ้วยโรยด้วยอบเชยแทนการกินซีเรียลหรือขนมปังปิ้งข้อของคุณอาจขอบคุณในภายหลังและยังอร่อยมาก อาการขาดน้ำเล็กน้อยซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงวัยอาจเป็นสาเหตุของริมฝีปากหรือผิวแห้งตึงเมลอนช่วยแก้ตรงนี้เพราะประกอบด้วยน้ำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารความยืดหยุ่นของผิวและแม้แต่แก้ปวดหัวเล็กน้อยจากการขาดน้ำเผื่อคุณดูคลิปนี้จนจบผมจะแสดงวิธีผสมเมลอนกับของใช้ในบ้านที่ช่วยลดการเพิ่มน้ำตาลในเลือดได้ง่ายๆซึ่งคุณน่าจะมีอยู่แล้วที่บ้านและราคาถูกใช้ง่ายอย่าพลาด หากยังไม่ได้ลองต้องลองเดี๋ยวนี้เลยเส้นใยในเมลอนอ่อนโยน แต่ดีสำหรับคนท้องผูก หรือรู้สึกว่าระบบย่อยช้าลงเมื่ออายุมากขึ้นคุณไม่ต้องการเส้นใยหยาบแข็งเกินไปการได้เส้นใยอ่อนๆ จะเป็นประโยชน์กับร่างกายมากได้จากเมลอน โดยเฉพาะถ้ากินช้าๆและทีละน้อยเคล็ดลับเล็กๆตัดเมลอนเป็นชิ้นเล็กๆเก็บในตู้เย็นในภาชนะใสเพื่อประตูตู้เย็นจะเปิดต้อนรับเสมอ เรามักจะเลือกกินอาหารสุขภาพเมื่อง่ายต่อการหยิบเลือกเมลอนแบบไหนที่คุณชอบมากที่สุดบอกผมในคอมเมนต์นะชอบฮันนี่ดิวหรือแคนตาลูปผมเข้าใจว่าคุณอาจสงสัยว่าเมลอนหวานเกินไปสำหรับคนเป็นเบาหวานหรือเปล่าน้ำตาลในอุตสาหกรรมไม่เหมือนความหวานจากธรรมชาติน้ำและเส้นใยช่วยสมดุลน้ำตาลในเมลอนทำให้ร่างกายดูดซึมได้ง่ายความหวานไม่ใช่จุดสำคัญแต่เป็นเรื่องของสมดุลที่ส่งเสริมสุขภาพของคุณ หลายคนบอกว่ากินเมลอนช่วงบ่ายช่วยให้ไม่อยากดื่มน้ำอัดลมหรือกินขนมหวานนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเป็นชัยชนะเมื่อผลไม้แสนอร่อยมาทดแทนนิสัยที่เสี่ยงแล้วเล่าประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้เลยหากคุณเคยปรับเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วดีขึ้นอาจช่วยใครอีกหลายคนมาพูดถึงอาการปวดเท้ากันคนเป็นเบาหวานมักเจ็บเท้าโดยเฉพาะช่วงท้ายวันเมลอนช่วยลดการอักเสบด้วยการเพิ่มน้ำในร่างกายแต่ไม่ได้รักษาโดยตรงกล้ามเนื้อและข้อต่อจะผ่อนคลายง่ายขึ้นถ้าร่างกายมีน้ำเพียงพอ จะดีมากถ้าได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเมลอนปั่นใส่สมูทตี้ก็ได้คุณอาจทำเครื่องดื่มสดชื่น ที่มีรสชาติเหมือนหน้าร้อนโดยเติมแตงกวาและสะระแหน่แต่ไม่ต้องใส่น้ำตาลปล่อยให้ผลไม้ดูแลตัวเองเครื่องดื่มแบบนี้เหมาะมากถ้าคุณรู้สึกตึงหรือเหนื่อยล้าช่วงนี้ขอนำเสนอของว่างเย็นๆตอนเย็นชิ้นเมลอนโรยใบสะระแหน่และบีบน้ำมะนาวนิดหน่อยเบาๆสบายๆรู้สึกเหมือนขนมหวาน ผู้สูงวัยหลายคนมีปัญหาการนอนหลับและสูตรนี้ไม่ทำให้รู้สึกคลื่นไส้ตอนกลางคืนลองทำดูแล้วมาเล่าผลให้ฟังแม้จะนอนเต็มอิ่มคุณเคยมีวันที่รู้สึกอึดอัดขยับตัวไม่ไหวหรือไม่ ขาดน้ำและระบบไหลเวียนไม่ดีเป็นสาเหตุเมลอนช่วยเรื่องการไหลเวียนและเพิ่มพลังงานด้วยการเติมน้ำ และแร่ธาตุอย่างโพแทสเซียมให้ร่างกายผู้สูงวัยหลายคนขาดแมกนีเซียมซึ่งก็มีในเมลอนปริมาณเล็กน้อยแมกนีเซียมช่วยปรับอารมณ์คุณภาพการนอนและลดอาการเกร็งกล้ามเนื้อ ดังนั้นกินเมลอนไม่ใช่แค่ขนมแต่เป็นการช่วยเหลือร่างกายแบบละเอียด เมลอนยังเหมาะมากสำหรับคนชอบทำสวนหรืออยู่กลางแจ้งเพราะให้พลังงานโดยไม่ทำให้หมดแรงสดชื่นและไม่เลอะเทอะหลังเดินกลางแดดสักคำสองคำช่วยให้ร่างกายเย็นลงเรามักลืมว่าการดูแลตัวเองแบบนี้สำคัญมาก หลายคนสงสัยว่าจะกินเมลอนทุกวันได้ไหมตราบใดที่คุณปรับสมดุลมื้ออาหารและฟังร่างกายคุณทำได้ปกติแล้วควรกินช่วงเช้าหรือบ่ายมากกว่ากินตอนกลางคืนที่ระบบย่อยช้าลงจดสังเกตร่างกายและบันทึกไว้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวถ้ารู้สึกกดดันกับกฎอาหารมาหลายปีหลายคนถูกบอกว่าไม่ให้กินผลไม้ของหวานหรือคาร์โบไฮเดรตแต่เราย้ำว่าใช่ใช่กับอาหารธรรมชาติใช่กับความสมดุลและใช่กับการฟังสัญญาณธรรมชาติของร่างกาย ผมก็อยากฟังจากคุณเหมือนกันคุณเคยลองกินเมลอนเมื่อเร็วๆนี้ไหมรู้สึกพลังขึ้นหรือดีขึ้นบ้างไหมเพื่อช่วยให้คนอื่นเจอเรื่องราวของคุณและได้แรงบันดาลใจพิมพ์คำว่าเมลอนในคอมเมนต์ข้างล่างเรื่องที่คุณแชร์สำคัญเมลอนเป็นเครื่องมืออ่อนโยน แต่ไม่ใช่ยาวิเศษมันให้ความชุ่มชื้นความสุขและความผ่อนคลายถ้าใช้ถูกวิธีเราทุกคนต้องการสิ่งนี้มากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยไม่ใช่กระโดดครั้งใหญ่คือกุญแจ อาจเป็นเวลาที่ดีที่จะผ่าตัดแคนตาลูปแล้วตัดสินใจง่ายๆใหม่ที่สำคัญต้องจริงใจและมีคุณค่าไม่จำเป็นต้องซับซ้อนคุณอาจกินกับอัลมอนด์ผสมในโอตมีนหรือกินเปล่าๆลองทดลองเล็กๆถ้าคุณเจ็บข้อปวดเท้าหรือแค่รู้สึกไม่มีพลังลองกินเมลอนทุกวันห้าวันแล้วสังเกตดูร่างกายคุณสื่อสารกับคุณเราแค่ต้องฟังอย่างใจเย็นจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดคือสิ่งที่ทำได้จริงไม่ต้องอาหารเสริมแพงหรือแผนยุ่งยากบางทีแค่เลือกเมลอนแทนคุกกี้แล้วทำซ้ำในวันต่อไป ผลไม้ชนิดนี้ยังเหมาะมากเวลามีหลานมาเยี่ยมเสิร์ฟเมลอนเย็นๆหั่นเป็นชิ้นดูว่าทุกคนจะยิ้มแค่ไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณได้ใช้เวลาคุณภาพด้วยกันขอให้ถือเป็นคำเตือนว่าความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เป้าหมายของสุขภาพแต่คือการดูแลร่างกายด้วยความรักและความเมตตาเล็กๆในทุกวันและถ้าเมลอนทำให้คุณรู้สึกดีนั่นก็คือความสำเร็จแล้ว รู้สึกสุขภาพดีขึ้นพักผ่อนได้เต็มที่และสบายใจมากขึ้นคุณมีสิทธิ์ได้รับทางแก้ไขที่เป็นธรรมชาติแท้จริงในครัวของคุณรวมถึงได้รับการสังเกตและกำลังใจและนั่นคือเป้าหมายของช่องนี้เราไม่ได้พูดแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวเราแบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันเราช่วยเหลือกันและกันหากคุณคิดว่าการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนั้นสำคัญกรุณาพิมพ์คำว่าแตงโมในคอมเมนต์ก่อนที่เราจะไปต่อเพราะบางทีคำเดียวอาจสร้างแรงบันดาลใจ ให้ใครสักคนลองทำสิ่งง่ายๆและรู้สึกดีขึ้นในวันถัดไปคุณไม่รู้หรอกว่าใครจะได้รับผลกระทบจากคุณบางทีคุณ อาจอยากเก็บบันทึกเล็กๆเกี่ยวกับแตงโมแค่จดบันทึกความรู้สึกของคุณหลังจากกินมันไปไม่กี่วันในสมุดบันทึกคุณย่อยอาหารดีขึ้นไหมขาของคุณรู้สึกเบาขึ้นหรือเปล่าคุณจะเชื่อมต่อกับร่างกายได้ดีขึ้นผ่านการสังเกตเล็กๆเหล่านี้ จำไว้ว่าการกินแตงโมกับโปรตีนไปด้วยกันนั้นดีมากลองทานแตงโมกับวอลนัท หรือชีสชนิดคอตเทจดูมันช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่และลดความหวานการจับคู่พื้นฐานแบบนี้มีผลกระทบอย่างมากลูกแตงโมหั่นเต๋าสามารถแช่แข็งและทานเหมือนไอศกรีมผลไม้ได้เป็นเคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนนอกจากนี้ยังเป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยให้ร่างกายคุณชุ่มชื้นอย่างลึกซึ้งหากคุณมีปัญหาในการดื่มน้ำเพียงพอการทำอาหาร ให้ไม่น่าเบื่อคือเป้าหมายไม่ใช่ทำให้คุณเบื่อแตงโมคำเดียวให้ทั้งความสบายรสชาติและประโยชน์ต่อสุขภาพ เมื่อคุณลองแล้วคุณจะหลงรักรสชาติที่แตกต่างนี้ดังนั้นมาช่วยเติมความหวานในสัปดาห์นี้กันเถอะแน่นอนว่าควรเลือกแตงโมที่ดีดื่มน้ำให้เพียงพอและทำให้ทุกอย่างเรียบง่าย ถ้าวันนี้ข้อมูลนี้ช่วยคุณได้กรุณาอย่าลืมคอมเมนต์ที่นี่เสียงของคุณสำคัญเรามาคุยกันถึงผลไม้ที่มักถูกมองข้ามในแผนกผลไม้กัน บ๊วย ผลไม้ตัวเล็กรสชาติอร่อยและอาจเป็นเพื่อนช่วยลดน้ำตาล ในเลือดที่ส่งพลังแต่ไม่มีใครพูดถึงถ้าคุณเคยข้ามบ๊วยไปเพราะคิดว่ามันหวานเกินไปหรือไม่คุ้มค่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแต่อยากให้ลองหยุดและดูใหม่อีกครั้งแม้ว่าบ๊วยจะหวานตามธรรมชาติแต่ไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระในนั้นช่วยลดผลกระทบนี้กล่าวคือมันไม่ส่งผลเหมือนขนมหวานต่อระดับน้ำตาลในเลือดแต่ปล่อยพลังงานออกมาอย่างช้าๆให้แรงกระตุ้นเล็กน้อยกับร่างกายโดยไม่ทำให้น้ำตาลพุ่งสูงสำหรับคนเป็นเบาหวานนี่คือเรื่องสำคัญ หนึ่งในประโยชน์ที่ไม่ค่อยมีคนรู้ของบ๊วยคือช่วยเรื่องการย่อยอาหารบ๊วยสด หนึ่งถึงสอง ลูกช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างนุ่มนวลและเป็นธรรมชาติ หากคุณรู้สึกแน่นท้องหรือท้องอืดหลังอาหารบ๊วยคือผลไม้ที่ช่วยระบบย่อยอาหารโดยไม่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่สบายตัวบ๊วยยังช่วยได้ถ้าคุณมีอาการอักเสบโดยเฉพาะบริเวณหลังส่วนล่างหรือหัวเข่ามีสารเฉพาะที่เรียกว่าโพลีฟีนอลช่วยลดการอักเสบในร่างกายบ๊วยประจำวันอาจกลายเป็นอาหารที่ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อได้จริงแต่ก็ไม่ใช่เวทมนต์ ผู้สูงอายุหลายคนที่ฉันพูดคุยด้วยรายงานว่ารู้สึกข้อตึงตอนเช้าหรือหลังนั่งนิ่งนานๆ ถ้านั่นคือคุณลองเพิ่มบ๊วยในอาหารเช้าดูเพียงหั่นเป็นชิ้นๆแล้วกินกับข้าวโอ๊ตหรือโยเกิร์ตธรรมดาพร้อมกับประโยชน์จากไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยเติมสีสันรสชาติและความรักในกิจวัตรยามเช้าของคุณรอติดตามจนจบเพราะฉันจะแชร์เคล็ดลับง่ายๆของบ๊วยสูตรที่ใช้แค่ส่วนผสมสองอย่างและทำได้ภายในห้านาทีที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดหลังอาหารอร่อยง่ายเหมาะกับคนวัยหกสิบปีขึ้นไป ตอนนี้เรามาคุยเรื่องสำคัญอย่างท้องผูกกันแม้จะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากพูดถึงแต่ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นบ่อยเมื่อเราอายุมากขึ้นบ๊วยช่วยได้อย่างอ่อนโยนโดยเฉพาะเมื่อกินพร้อมเปลือกเพราะมีไฟเบอร์และช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ระบบย่อยทำงานได้โดยไม่ต้องออกแรงหรือเกิดความเครียดหลายคนคิดว่าการกินบ๊วยสดเท่านั้นถึงได้ผล แต่จริงๆหลายคนก็ชอบรสบ๊วยสดและเพียงวันละ หนึ่งถึงสอง ลูกก็ช่วยได้มากโดยเฉพาะถ้าคุณดื่มน้ำเพิ่มขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีง่ายและเป็นธรรมชาติ คุณเคยสังเกตไหมว่าช่วงบ่ายเป็นเวลาที่ความอยากน้ำตาลเพิ่มขึ้นมากที่สุดเวลาประมาณบ่ายสามเวลาที่คุณโหยหาของหวานลองกินบ๊วยแทนเครื่องดื่มหรือคุกกี้ดูแม้ว่าบ๊วยจะหวานพอที่จะดับความอยากได้แต่มันจะไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งหรือทำให้อาการแย่ลงในภายหลังบ๊วยยังช่วยได้ถ้าคุณมีตะคริวหรืออาการเจ็บปวดขาในตอนกลางคืนเพราะมีแมกนีเซียมและโพแทสเซียมที่ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายแม้ว่าจะไม่ใช่ยาวิเศษแต่ประโยชน์จะสะสมเมื่อกินเป็นประจำโดยเฉพาะเมื่อทำรวมกับการยืดเหยียดหรือเดินเล่นสั้นๆถ้าคุณชอบของหวานแต่ไม่อยากรู้สึกผิดลองอบบ๊วยหั่นเป็นชิ้นๆกับน้ำมะนาวและอบเชยเล็กน้อยประมาณสิบนาทีในเตาอบเป็นของหวานที่ทำจากธรรมชาติและเหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานรสชาติอบอุ่นนุ่มและเป็นความสุขเล็กๆคุณช่วยแชร์หน่อยได้ไหมว่าคุณกินบ๊วยบ้างไหมและชอบกินแบบไหนมากที่สุดเพื่อบอกให้เรารู้ว่าคุณอยู่กับเราและร่วมเดินทางนี้กรุณาพิมพ์คำว่าบ๊วยในคอมเมนต์และบางทีคนอื่นอาจได้รับประโยชน์จากประสบการณ์ของคุณหากคุณมีสูตรหรือคำแนะนำก็อย่าลังเลที่จะแชร์ แม้ว่าจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่บางคนอาจกังวลว่าผลไม้หวานเกินไปบ๊วยมีประโยชน์ต่อสุขภาพนอกเหนือจากรสชาติความชุ่มชื้นไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระรวมกันแล้วนี่คือชัยชนะไม่ใช่ความเสี่ยงเมื่อของหวานช่วยให้ร่างกายทำงานดีขึ้นหลังจากวันที่ยาวนานคุณเคยมีอาการปวดจืดๆที่นิ้วมือหรือตามมือไหมการอักเสบเล็กๆอาจเป็นสาเหตุบ๊วยถ้ากินทุกวันอาจช่วยลดอาการเหล่านั้นได้การปรับเปลี่ยนเล็กๆแบบนี้แทนการแก้ปัญหาแบบชั่วคราวคือสิ่งที่จะช่วยร่างกายในระยะยาว มีผู้ชมคนหนึ่งบอกว่าหลังจากกินบ๊วยทุกวันเป็นเวลาสองสัปดาห์การบวมน้ำที่ข้อเท้าของเธอดีขึ้นนี่เป็นแค่เรื่องเล่าของเธอแต่บางทีอาจเป็นของคุณด้วยทำไมไม่ลองดูบ้างจดบันทึกทุกอย่างที่สังเกตแล้ว ให้ร่างกายของคุณเป็นผู้นำความคิดสร้างสรรค์ในช่วงซัมเมอร์ลองกินบ๊วยแบบไอศกรีมผลไม้โดยหั่นเป็นชิ้นสามเหลี่ยมแล้วแช่แข็งมีแคลอรี่ต่ำเย็นสดชื่นเหมาะสำหรับวันร้อนและยังช่วยลดความอยากของหวานโดยไม่ต้องพึ่งของว่างที่มีน้ำตาลสูงซึ่งทำให้คุณเหนื่อยมันโอเคถ้าคุณจะไม่ชอบ หากรู้สึกว่าผิวบ๊วยเปรี้ยวเกินไปคุณสามารถปอกเปลือกออกได้แต่โปรดจำไว้ว่าผิวบ๊วยมีไฟเบอร์และสารอาหารสูงลองทั้งแบบมีเปลือก และไม่มีเปลือกดูว่าแบบไหนเหมาะกับคุณนอกจากเรื่องสุขภาพแล้วความพึงพอใจส่วนตัวก็สำคัญไม่แพ้กันเลือกบ๊วยที่นุ่มเล็กน้อยเมื่อสัมผัสแสดงว่าสุกพร้อมทานหากยังแข็งให้วางไว้ที่อุณหภูมิห้องสัก หนึ่งถึงสอง วันเหมือนกับคนเราบ๊วยเป็นผลไม้ที่ให้ประโยชน์ไม่รู้จบยิ่งเก็บนานก็ยิ่งหวาน คุณรู้ไหมว่าบ๊วยช่วยดูแลกระดูกได้ด้วยใช่เลย งานวิจัยบางชิ้นพบว่าการรับประทานบ๊วยเป็นประจำช่วยลดความเสี่ยงของการสูญเสียมวลกระดูกโดยเฉพาะในผู้หญิงไทยวัย หกสิบ ปีขึ้นไปทานทีและคำให้ผลดีต่อกระดูกเหมือนมีผู้ช่วยธรรมชาติถ้าคุณมีหลานลองชวนเขามาหั่นบ๊วยด้วยกันแล้วเล่าให้เขาฟังถึงความสำคัญของอาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเชื่อมความสัมพันธ์เด็กที่รู้สึกมีส่วนร่วมมักจะกล้าลองกินผลไม้ชนิดใหม่ คุณกำลังปลูกเมล็ดแห่งสุขภาพและความรักที่จะอยู่กับเขาไปตลอดลองของว่างง่ายๆอย่างบ๊วยฝานบางๆทานคู่กับวอลนัทหนึ่งกำมือหรือชีสนิดเดียวรสเค็มหวานกลมกล่อมโปรตีน ยังช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลวิธีนี้ดีต่อสุขภาพโดยไม่ต้องเสียรสชาติวางจานผลไม้ที่ล้างสะอาดไว้ให้เห็นชัดจะช่วยกระตุ้นให้คุณเลือกสิ่งดีๆโดยไม่ต้องคิดเยอะแค่เห็นก็อยากหยิบมากิน อย่ากดดันตัวเองฉันอยากเตือนคุณว่าแค่คุณพยายามเต็มที่เท่าที่ได้ก็เพียงพอแล้วทุกการกระทำเล็กๆมีความหมายบ๊วยอาจเป็นตัวเสริมพลังให้คุณได้ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นสบายขึ้นหรือแม้แต่สงบขึ้นเพียงเล็กน้อยอย่าดูถูกพลังของการปรับเปลี่ยนเล็กๆเลยคุณยังจำเคล็ดลับบ๊วยที่ฉันเคยบอกไว้ได้ไหมอีกแค่นิดเดียวก็จะครบแล้วฉันไม่อยากให้คุณเครียดอยากให้คุณรู้สึกพร้อมมั่นใจและเปิดใจลองอะไรใหม่ๆที่เข้ากับชีวิตคุณ ลองเพิ่มบ๊วยเข้าไปในของว่างยามเย็นโดยเฉพาะถ้าคุณตื่นเช้ามาแล้วน้ำตาลในเลือดสูงใยอาหารในบ๊วยจะช่วยชะลอการย่อยอาหารในตอนกลางคืนลดระดับน้ำตาลในตอนเช้าได้เป็นการทดลองที่อ่อนโยนแต่น่าลองแม้คุณจะไม่ชอบผลไม้สดก็ยังได้ประโยชน์จากบ๊วยอบแห้งแบบไม่เติมน้ำตาลแค่ไม่กี่ชิ้นก็เพียงพอเพราะมีสารอาหารเข้มข้นมากบ๊วยยังคงให้คุณประโยชน์ต้านการอักเสบและช่วยย่อยอาหารได้อย่างดี อารมณ์ของคุณก็อาจดีขึ้นเพราะสารต้านอนุมูลอิสระในบ๊วยช่วยให้สมองปลอดโปร่งลดความเครียดออกซิเดชันซึ่งมีผลต่อความสมดุลทางอารมณ์ และความจำใครจะคิดว่าผลไม้เล็กๆแบบนี้จะมีผลลึกซึ้งขนาดนี้ลองเคล็ดลับง่ายๆที่ฉันพูดถึงโรยอบเชยป่นเล็กน้อยบนบ๊วยฝานบางๆอบเชยจะช่วยชะลอระดับน้ำตาลในเลือดเมื่อจับคู่กับใยอาหารจากบ๊วยจะกลายเป็นสูตรทรงพลังตามธรรมชาติลองหลังอาหารกลางวันดูแล้วสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายและใจของคุณเพราะทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารแต่มันคือความรู้สึกว่า เราได้รับความใส่ใจและ กำลังใจ ขอบคุณที่รับชมจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับจากใจทีมงานฉลาดในวัยชราวันนี้เราได้พาทุกคนสำรวจลูกพรุนผลไม้ลูกเล็กที่ซ่อนพลังยิ่งใหญ่ไว้มากมายทั้งสารอาหารเสริมกระดูกใยอาหารที่ช่วยชะลอระดับน้ำตาลและสารต้านอนุมูลอิสระที่ดูแลสมองกับอารมณ์ตลอดคลิปคุณได้เห็นแล้วว่าเพียงเพิ่มลูกพรุนไม่กี่ลูกลงในชีวิตประจำวันก็สามารถเปลี่ยนวันที่เหนื่อยให้กลับมาเบาสบายสดชื่นได้ อย่างไร ก่อนจะจากกันเราอยากชวนคุณหันมาถามตัวเองสักนาทีว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราววันนี้บ้างสิ่งใดจุดประกายให้คุณรู้สึกอยากลองทันทีไม่ว่าจะเป็นการโรยอบเชยบนลูกพรุนหลังมื้อกลางวันหรือการชวนหลานมาล้างผลไม้แล้วพูดคุยเรื่องสุขภาพร่วมกันโปรดเลื่อนลงไปในช่องความคิดเห็นและพิมพ์หนึ่งเรื่องที่คุณตั้งใจจะนำไปปฏิบัติจริงเพราะประสบการณ์สั้นๆของคุณอาจเป็นกำลังใจให้อีกหลายคนเริ่มดูแลสุขภาพเช่นกัน จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไปบางครั้งก้าวเล็กๆเช่นการเลือกของว่างอย่างฉลาดก็เพียงพอจะขยายไปสู่สุขภาพที่แข็งแรงและหัวใจที่อบอุ่นในทุกเช้าที่ตื่น ขึ้น สุดท้ายนี้เราขอส่งความห่วงใยไปถึงทุกครอบครัวเมื่อคุณดูแลตัวเองได้ดีคุณก็มีพลังจะมอบความรักความอบอุ่นให้กับคนรอบข้างได้มากขึ้นสุขภาพที่ดีคือของขวัญล้ำค่าที่คุณมอบให้กับตัวเองและลูกหลาน